นี่นะคะ เมื่อกี้ถามคุณป้านะ คุณป้าบอกว่าคนอีสานเขาจะกินนี่เนาะพริกจี่กับกะปิ แต่ว่าถ้าเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะลาดลีจะกินใส่ซอสพริกโอ้โหแบบร้านนี้มีครบมาก
ลาดลีลาดลี
บอกพิกัด รัตนาธิเบศร์นี่
ดูนี่2689นี่
ให้ดูเบอร์โทรร้าน เพราะเราก็โทรมาก่อน มีสแกนจ่ายด้วยนะ นี่นะคะมีทั้งหมู แล้วก็เนื้อ อุ้ยมีเลือดด้วย อยากกินเลือด ใช่เลือดไหมคะ
อันนี้ไก่
เลือดไก่เดี๋ยวหนูใส่เลือดไก่ด้วย เนื้อนี่มีเอ็นด้วยไหมคะ โอ้เลิศเลยเลิศเลย โอ้ยนี่นะคะ คุณป้าคนทำคุณป้าชื่ออะไรคะ
เกสร
คุณป้าเกสร เจอแล้วพริกที่เราต้องการ และ พริกจี่กะปิ หมูเส้นเล็กหมูตุ๋นมีน้ำซุปให้ด้วย ไก่มะระนะน่องไก่จุกๆใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ผักไม่อั้นนะจ๊ะผักไม่อั้นมาแล้วนะคะเป็นเนื้อน้ำตก เดี๋ยวเราจะชิม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะใส่พริกก่อนนะวันนี้อยากกินแซ่บๆเอาเผ็ดๆด้วยค่ะ
เผ็ดดิ อืม
แล้วก็น้ำส้ม ช่วยใส่ชุดขาวมาด้วยนะมากินก๋วยเตี๋ยวนะเพิ่งแบบ ลาศีล
หลับคุณแปด
พระอาจารย์มาลาศีล8มาจัดเลยขออนุญาตแซ่บๆก่อนเด้อ อ่ะชิม
ใส่นี่ไหมจะทำให้
เดี๋ยว ชิมก่อน
เขาต้องใส่ซอสพริกด้วยเหรอมีซอสพริก ข้าวอุดรต้องใส่ใช่ไหม
ใช่มีซอสพริกอุ้ยอร่อยอ่ะปรุงอร่อย
อร่อยเหรอ
มันจะเป็นเหมือนแบบพวกสูตรนครพนมหรือแบบทางหนองคายอะไรเงี้ย
เพราะอุดรก็ใส่ซอสพริกนะ
อืม
ซอสพริกใส่พริกอันนี้คอยกันหนึ่งแล้วกันอันนี้อร่อยนะ
อร่อย อืม มาแล้วพริกจี่กับกะปิที่ใฝ่ฝัน
อือหือ
อือหือชอบอ่ะ ทุกคนปูนขอช้อนกลางเข้ามาตักพริกจี่นะเพื่อเป็นการให้เกียรติท่านอื่นๆที่จะกินต่อจากเรา อืม กะปินี่มันแบบ
นัวนะ
มันนัวรสชาติของกะปิจริงกระเป๋าเปื้อนไหมเนี่ย นี่นะคะ
เอาฝาปั๊มอ่ะ
อืม นี่ลืมกินแบบ วันนี้กินหมูไปกินเนื้อก่อนนี่ไม่ขี้เหนียวทิชชู่ด้วยนะร้านของคุณป้าดูสินะมีคนเติมผักให้อันนี้เรียกผักอะไรนะ
อืม
ลืมอันนี้เรียกผักอะไรนะ
โหระพา
โหระพานะคะมีคนเติมผัก ขออนุญาตที่ภาพมันจะเรียว เรียวมาก
เหมือนจะไม่เผ็ดแต่กินไปแล้วเผ็ดที่เป็นไง
พริกแห้งแบบว่าจุกๆ กะปิ กับบรรยากาศข้างทาง หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์นนทบุรี แซ่บ
แซ่บ
คิดถึงอีสานบ้านเรา คนอีสานกินอย่างนี้ มีก๋วยเตี๋ยวกับกะปิ อันนี้เป็นน้ำตก
เค็มนะ
หน้ายังสดเลย ชอบ อร่อยมากนะคะเบิ้ลเกาเหลาหมูตุ๋นเธอทุกคน แล้วก็พิเศษเลือดค่ะเลือดไก่ ครบเลยอ่ะ เลือดไก่ค่ะทุกคน
อืม
เติมผักให้อีกเรื่อยๆคุณป้าน่ารักมากเติมผักให้อีกเรื่อยๆเลิศ
อืม
ผักนานาชนิด
เกาเหลา
มีมะระด้วย กับกะปิ รส ตัวปิวแล้วไปแล้วคุณป้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย